พี่การ์ดหนูรอพี่การ์ดกลับมาลงคลิปนะ
กลับไปทำการบ้านด้วย
ครับ
พูดเสียงก้อยจัง
ในโลกออนไลน์ตอนนี้กำลังพูดถึงซ้อก้าด อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังค่ะ ที่หายหน้าหายตาไปจากโซเชียลอยู่พักใหญ่ หลังจากที่มีประเด็นดราม่ากับบิวตี้บล็อกเกอร์ชื่อดังอย่างแอมมี่ ที่ออกมาแฉแบรนด์เครื่องสำอางที่ brief งานฉ่ำทั้งที่ไม่มี budget และหวยนะคะก็ไปออกที่แบรนด์ของซ้อก้าดค่ะ จนเจ้าตัวเนี่ยต้องออกมาขอโทษครับผม แต่ว่าไปไปมากลับออกมาบอกอีกนะคะว่าอีกฝ่ายเนี่ยต้องการทำให้มีประเด็นทำให้แอมมี่ต้องออกมางัดหลักฐานฟาดกลับ กลายเป็นดราม่าร้อนขึ้น และจากวันนั้นค่ะซ้อก้าดก็ไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติม จนล่าสุดนะคะมีแฟนคลับไปเจอเธอนุ่งขาวห่มขาวปฏิบัติธรรมอยู่ค่ะ ถึงขั้นต้องเอ่ยปากบอกเลยว่ารอพี่การ์ดกลับมาลงคลิปนะ จากกรณีดราม่าร้อนนะคะเมื่อช่วงปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ ระหว่างซ้อก้าดเจ้าของแบรนด์ LovePotion กับแอมมี่ อินฟลูเอนเซอร์และบิวตี้บล็อกเกอร์ชื่อดัง ที่อยู่ในวงการนี้มาถึง สิบสี่ ปี มียอดผู้ติดตามเพจถึง หนึ่งล้านเจ็ดแสน คนค่ะ จุดเริ่มต้นนะคะมาจากการที่แอมมี่เนี่ยออกมาโพสต์แฉว่าไม่มี budget แต่มี brief ให้ถ่ายเก็บผลด้วย ให้ feedback จะนำรูปไปใช้อีก บางทีก็เกินไป ก่อนหน้านี้ลงให้ตลอดอย่าเอาความใจดีมาเอาเปรียบสิไม่แฟร์เลย แถมเธอยังได้คอมเมนต์ใต้โพสต์แบบรัวๆอีกนะคะว่าเป็นบล็อกเกอร์มา สิบสี่ ปีไม่เคยเจอเลย แล้วคนตามแบรนด์หลายล้าน ใครเป็นคนคิดให้ขอเอาแบบนี้แบบนั้นต้องถ่าย feedback เจ็ดถึงสิบสี่ วัน ขอเอารูปไปใช้ต่อ งานนี้ไม่มี budget จะร้อง แบรนด์ใหญ่ๆยังไม่ brief หนักขนาดนี้เลย รีวิวฟรีมาก็เยอะ แต่เจอแบรนด์นี้คือช็อก จากโพสต์นี้ของแอมมี่นะคะก็ทำให้มีคนเนี่ยหลังไมค์ไปถามจนต้องออกมาโพสต์อีกว่าบล็อกเกอร์คนอื่นถามว่าแบรนด์ไหน พอบอกหลังไมค์ไปคนอื่นโดนเหมือนกัน brief เน้นบอกให้ลงวันไหนแต่ไม่มี budget แล้วขอเอารูปไปใช้ด้วย โห แบรนด์L จุดๆๆเราลงให้ฟรีตลอดแต่บางทีก็เกินไป แบรนด์อื่นส่งของให้เราลงให้เองถ้าเราชอบ แต่ไม่ใช่ brief แน่นต้อง feedback ให้ถ่ายรูป เจ็ดถึงสิบสี่ วัน แล้วเอารูปไปใช้อีก คุณขาขายของหลายร้อยล้าน นี่ดิฉันเป็นบล็อกเกอร์มา สิบสี่ ปีเพิ่งจะเคยเจอแบบนี้ จนเจ้าของแบรนด์อย่างซ้อก้าดนะคะ ที่พอรู้ว่าหมายถึงแบรนด์ LovePotion ก็รีบเข้าไปคอมเมนต์ขอโทษแทนทีมงาน โดยซ้อก้าดบอกว่าได้รับทราบถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดแล้ว และต้องขอโทษจากใจจริงๆ แทนทีมงานทุกคนด้วยครับผม การ์ดเข้าใจดีว่าเรื่องนี้อาจทำให้พี่แอมมี่รู้สึกไม่สบายใจ พร้อมแจ้งด้วยนะคะว่าแบรนด์มีสินค้าที่ยังไม่ได้เปิดขาย ทีมงานการ์ดตั้งใจจะส่งตัว tester ไปให้พี่แอมมี่ได้ลองใช้ เพื่อเก็บ feedback และนำกลับไปปรับปรุง ไม่ได้มีเจตนาให้ลูกค้าหรือใครใดๆลงสินค้าที่ยังไม่ได้เปิดขายหรือ tester ในสื่อ ส่วนการนำรูปไปใช้โดยปกติทางแบรนด์จะทักมาขออนุญาต ซื้อรูปก่อนนำไปใช้ในทุกกรณีครับ ถ้าหากว่าทีมงานของการ์ดสื่อสารประเด็นใดที่ทำให้พี่แอมมี่ไม่สบายใจ หรือเข้าใจผิด การ์ดขอโทษแทนทีมงาน และขอน้อมรับผิดไว้ ทีมงานอาจจะขอมากไปและสื่อสารไม่ครบถ้วน หนูขอโทษพี่แอมมี่จากใจจริงๆครับ และจากการขอโทษของซ้อก้าดในครั้งนี้นะคะ ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของการใช้คำพูดที่มันดูไม่เหมาะสมค่ะ กับการที่จะใช้ครับผมใช้ค่ะผสมปนเปกันไปหมด ดูแล้วไม่มีความเป็นมืออาชีพค่ะ และเมื่อซ้อก้าดเข้ามาขอโทษนะคะ ทางแอมมี่ก็เข้ามาตอบกลับว่า ก่อนหน้านี้ที่แบรนด์ส่งของมาให้ พี่ลงให้ทั้งวิดีโอและรูปให้ตลอด เพราะพี่ชอบน้องการ์ดกับน้องซุง พร้อมกับแนะนำด้วยว่าการส่งของให้รีวิวควรจะมีการ์ดข้อมูลผลิตภัณฑ์ แล้วก็แจ้งรายละเอียดวันขายในการ์ด เหมือนกับที่แบรนด์อื่นๆเขาทำ และถ้าจะให้คน test เจ็ดถึงสิบสี่ วันเก็บ feedback ควรที่จะเปิดอาสาสมัครไปเลยจะดีกว่า เพราะอินฟลูเอนเซอร์เขาก็อาจจะมีงานอื่นๆที่ต้องถ่ายด้วยเหมือนกัน ซึ่งในตอนแรกนะคะ ดราม่าเรื่องนี้ก็ดูเหมือนจะจบลงด้วยดีแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าจู่ๆนะคะ ทางซ้อก้าดกลับออกมาเคลื่อนไหวเพิ่มเติมค่ะ โดยได้มีการอัดคลิปโต้บิวตี้บล็อกเกอร์คนดัง พร้อมกับเปิดแชทที่ทางทีมงานส่งไปคุยด้วย โดยซ้อก้าดบอกว่าจากแชทที่ทุกคนได้เห็น จริงๆแล้วทางแบรนด์เนี่ยยังไม่ได้มีการส่งของให้กับคุณบล็อกเกอร์ท่านนี้ เนื่องจากยังอยู่ในขั้นตอนของการคุยเพื่อตกลงเจรจากัน และทางแบรนด์มีการแจ้งเงื่อนไขทุกครั้งก่อนส่งของ หากไม่สะดวกทางเรายินดีมากๆไม่เป็นอะไรเลย พร้อมกับบอกอีกนะคะว่า หลังจากที่บิวตี้บล็อกเกอร์ท่านนั้นลงโพสต์ ทางการ์ดก็ได้ขอโทษทันที แต่พอไปดูรายละเอียดกลับพบว่าข้อมูลไม่ตรงกับสิ่งที่โพสต์ ทำให้คนเนี่ยเข้าใจผิด การ์ดมองว่าปัญหาครั้งนี้จะไม่เกิดขึ้นถ้าเราทั้งสองฝ่ายคุยกัน ว่าเราสบายใจแบบไหน แต่ว่าบล็อกเกอร์ท่านนี้เลือกที่จะโพสต์ลง โดยที่เรายังไม่ได้ข้อสรุป และพยายามทำให้มีประเด็น และหลังจากนั้นทางเขาก็เลือกที่จะไม่ตอบกลับทางเราทุกๆช่องทาง
ค่ะ และนี่คือรายละเอียดแชททั้งหมดที่ทางแบรนด์ได้ติดต่อ Beauty Blogger ท่านนี้ไปค่ะ จากแชทที่ทุกคนได้เห็น จริงๆ แล้วทางแบรนด์ยังไม่ได้มีการส่งของให้กับคุณบล็อกเกอร์ท่านนี้ เนื่องจากยังอยู่ในขั้นตอนของการคุยเพื่อตกลงเจรจากัน และทางแบรนด์มีการแจ้งเงื่อนไขทุกครั้งก่อนส่งของ ซึ่งหากท่านใดไม่สะดวกทางเรายินดีมากๆ ไม่เป็นอะไรเลย และโดยปกติแล้วทางแบรนด์จะมีการแจก tester เพื่อเก็บ feedback กับลูกค้าทุกๆ กลุ่มไม่ใช่แค่ beauty blogger เพื่อนำไปพัฒนาตัวสินค้าให้ดียิ่งขึ้น ซึ่งหลังจากที่ beauty blogger ท่านนั้นลงโพสต์ทางการ์ดก็ได้ take action และขอโทษทันทีเลยค่ะ แต่พอไปดูรายละเอียดกลับพบว่าข้อมูลไม่ตรงกับสิ่งที่โพสต์และทำให้ใครหลายๆ คนเข้าใจผิดค่ะ การ์ดมองว่าปัญหาครั้งนี้จะไม่เกิดขึ้น ถ้าเราทั้งสองฝ่ายคุยกันว่าเราสบายใจแบบไหน แต่บล็อกเกอร์ท่านนี้เลือกที่จะโพสต์ลง โดยที่เรายังไม่ได้ข้อสรุปและพยายามทำให้มีประเด็น แล้วหลังจากนั้นทางเขาก็เลือกที่จะไม่ตอบกลับทางเราทุกๆ ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นทีมงานการ์ดทาง Official ตัวการ์ดเอง หรือแม้กระทั่งการโทร ซึ่งทางเราพร้อมที่จะแก้ปัญหาและ take action ให้ไวที่สุด
งานนี้นะคะทำเอาฝั่งแอมมี่ต้องออกมาสวนกลับทันทีในขณะที่เธอเองก็กำลังพาทีมงานไปเที่ยวที่ประเทศจีนอยู่ด้วย โดยเริ่มจากการโพสต์นะคะว่าเพิ่งบินถึงจีน เดี๋ยวขอถึงโรงแรมก่อนรอเลย จากนั้นนะคะเธอก็คอมเมนต์ใต้โพสต์ของตัวเองแบบรัวๆ โดยการงัดหลักฐานออกมาแฉให้เห็นกันแบบเต็มๆค่ะ นอกจากนี้นะคะแอมมี่ก็ยังได้อัดคลิปชี้แจงเรื่องราวทั้งหมดอย่างละเอียดยิบ พร้อมกับมีการเอาหลักฐานออกมาให้ดูกันด้วยค่ะ ทั้งเรื่องที่ตัวเองเนี่ยรีวิวฟรีให้กับแบรนด์ LovePotion ของซ้อก้าด แต่ว่ากลับนำรูปของตัวเองไปใช้แบบที่ไม่ขออนุญาต แถมยังลบเครดิตออกอีกด้วย รวมถึงรายละเอียดการบรีฟของทีมงานที่แอมมี่บอกนะคะว่ารอบนี้แอบจะเกินขอบเขตไปหน่อย ส่วนที่ซ้อก้าดติดต่อไม่ได้ก็เพราะว่าแอมมี่เนี่ยต่อขนตาอยู่แต่แอมมี่เองก็ได้มีการตอบคอมเมนต์ของซ้อก้าดไปแล้ว แถมยังทิ้งท้ายไว้ด้วยว่าไม่อยากให้อินฟลูคนอื่นเนี่ยต้องมาเจออะไรแบบนี้ค่ะ และแอมมี่ก็จะไม่ขอพูดเรื่องนี้อีกแล้ว ทำให้ทางซ้อก้าดค่ะต้องออกมาโพสต์ชี้แจงแล้วก็ขอโทษอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะ พร้อมกับขอน้อมรับความผิดพลาดไว้แต่เพียงผู้เดียวค่ะ และขอสัญญาว่าจะนำทุกคำติชมไปใช้เป็นแนวทางในการปรับปรุงและพัฒนาการทำงานของเราให้ดียิ่งขึ้นต่อไปด้วยและจากนั้นนะคะซ้อก้าดก็ต้องมาเจอกับอีกหนึ่งดราม่าค่ะ เพราะว่าชาวเน็ตเนี่ยได้ไปขุดเรื่องราวแบรนด์ LovePotion ที่ซ้อก้าดเคยออกมาบอกว่าทำคนเดียวทำกับแฟน แต่ว่าชาวเน็ตนะคะเขาไปเจอว่าจริงๆแล้วแบรนด์นี้มีจุดเริ่มต้นมาจากซ้อก้าดกับเพื่อนสนิทที่ชื่อว่าเชอรี่ค่ะ แต่สุดท้ายเชอรี่เนี่ยกลับแยกตัวออกไปทำแบรนด์เอง ซึ่งก็ยังไม่รู้เหตุผลที่แน่ชัดนะคะว่าเชอรี่แยกตัวออกไปเพราะอะไรกันแน่แล้วชาวเน็ตก็นึกขึ้นมาได้อีกนะคะว่าซ้อก้าดเองยังมีเพื่อนสนิทอีกคนที่ดังมาด้วยกัน และมักจะทำคลิปน่ารักน่ารักตลกตลกให้ได้เห็นกันอยู่บ่อยๆค่ะ อย่างจีจี้ชายไทย ที่ตอนนี้ดูจะห่างเหินกันไปแล้ว หรือว่าจะมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า จนทางจีจี้ชายไทยเองต้องออกมาชี้แจงนะคะว่าจีจี้เนี่ยขอลาออกมาเองค่ะ เพราะว่าต้องการไปทำตามความฝันที่อยากจะเป็นนักร้อง ตอนนี้ก็ยังคุยกับซ้อก้าดปกติ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ออกโซเชียลด้วยกัน แต่เราก็ยังให้กำลังใจกันอยู่ห่างๆ อย่างประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้น จีจี้ก็ได้มีการโทรไปถามว่าเป็นยังไงบ้าง ความรู้สึกเป็นยังไง โอเคไหม ไหวหรือเปล่า โทรไปการ์ดก็ร้องไห้ จีจี้ก็บอกนะคะว่าสงสารเพื่อน ครั้งนี้เหมือนนางโดนหนักจริง แล้วก็รู้สึกผิด และไม่ได้อยากให้เรื่องทั้งหมดเป็นแบบนี้ด้วย จากนั้นนะคะ จีจี้ชายไทยก็ได้มีการลงสตอรี่ใน TikTok ของตัวเองค่ะ เป็นการโพสต์ภาพที่ได้วิดีโอคอลคุยกับซ้อก้าด ที่ซ้อก้าดเนี่ยชูสองนิ้วขึ้นมา โดยจีจี้พิมพ์ข้อความไว้ว่า สู้ๆนางตัวดี และทางซ้อก้าดนะคะก็หายไปจากโซเชียลเลยค่ะ ตั้งแต่มีประเด็นดราม่าเมื่อช่วงปลายเดือนมิถุนายน เรียกว่าก็เกือบจะเดือนหนึ่งแล้วละค่ะ จนมีแฟนคลับเนี่ยออกมาถามหานะคะว่าซ้อก้าดหายไปไหนกลับมาทำคลิปเถอะ จนกระทั่งล่าสุดซ้อก้าดกลับมาถูกพูดถึงในโซเชียลอีกครั้งเมื่อมีแฟนคลับไปเจอซ้อก้าดที่อยู่ในชุดนุ่งขาวห่มขาว ก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้ แล้วก็เอามาโพสต์ลงโซเชียลค่ะ โดยในคลิปนะคะซ้อก้าดกำลังเดินมากับคุณแม่ค่ะ น้องแฟนคลับก็ได้โบกมือให้แล้วก็เรียกพี่การ์ดแบบเสียงดังฟังชัดเลยค่ะ พร้อมกับบอกอีกนะคะว่าหนูรอพี่การ์ดกลับมาลงคลิปนะการ์ดก็โบกมือทักทายกลับนะคะ พร้อมกับตอบด้วยว่าได้ แล้วก็ถามแฟนคลับว่าไปเรียนมาหรอ กลับไปทำการบ้านด้วย น้องแฟนคลับก็บอกว่าครับ จากนั้นคุณแม่ของซ้อก้าดนะคะ ก็ถามว่าทำไมพูดเสียงค่อยจังลูก กลัวพี่การ์ดหรอ น้องก็บอกว่าไม่กลัว แล้วคุณแม่ก็ยังถามอีกนะคะว่าคิดถึงพี่การ์ดไหม น้องก็น่าจะพยักหน้าแหละค่ะ คุณแม่ก็เลยบอกว่าน่ารักมาก ก่อนที่การ์ดจะบ๊ายบายน้องแฟนคลับ ส่วนคุณแม่ก็บอกว่าเจอกันลูก
พี่การ์ดหนูรอพี่การ์ดกลับมาลงคลิปนะ
เฮ้ยคุณไปเรียนเหรอ
ครับ
เรียนอะไรมา
การบ้านภาษาไทยผมยังไม่เสร็จเลยครับ
<laughs> กลับไปทำการบ้านด้วย
ครับ
ทำไมพูดเสียงค่อยจังอะลูก
เออ
กลัวพี่การ์ดเหรอ
ไม่กลัว
ไม่กลัวคิดถึงพี่การ์ดป่ะ อ่า น่ารักมาก
บ๊ายบาย
เจอกันลูก
ซึ่งคลิปนี้นะคะก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจแล้วก็แสดงความห่วงใยซ้อก้าดเพียบเลยละค่ะ แถมบางคนเนี่ยยังได้สังเกตไปถึงสายตาของซ้อก้าดด้วยนะคะว่าดูเศร้าเหลือเกิน อาทิสงสารพี่เขาเนาะ ความดีทำมากมายแต่พอมีจุดด้อยนิดนึง มีแต่คนแห่มาดราม่า สายตาคือเศร้ามาก ให้กำลังใจซ้อก้าดนะคะ คิดถึงพี่การ์ดมาก โอ้ยดูสายตาซ้อก้าดอะกลับมาสดใสเหมือนเดิมนะ ทำดีนับไม่ถ้วนตัดสินไม่ดีเพียงไม่กี่ครั้ง งงทำผิดแค่ครั้งเดียวเหมือนไปทำใครตายอ่ะ สงสารพี่ซ้อก้าดบางคนนี่ดราม่าเกิน ที่เห็นมาก็มีแต่คนมีอายุแล้ว เฮ้อ คิดถึงซ้อแล้ว นอกจากนี้ก็มีคนไปคอมเมนต์ถามด้วยว่าพี่การ์ดบวชชีหรอครับ เจ้าของคลิปก็ไปตอบกลับเม้นต์นี้นะคะว่าไม่ได้บวชชีนะครับ พี่การ์ดเขาน่าจะมาทำวัดเย็นกับแม่เฉยๆครับ แต่ก็ไม่วายนะคะ มีชาวเน็ตเนี่ยยังคงตามเข้าไปคอมเมนต์แซะอีกจนได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใส่ชุดขาวก็ไม่ช่วยอะไรจ้ะ นึกถึงตอนว่าอุงเอิงเลยอะ ป่านนี้คงเข้าใจความรู้สึกเขาแล้วแหละ สะใจ บทเรียนราคาแพง งานนี้ก็ไม่รู้นะคะว่าซ้อก้าดเนี่ยจะกลับมาลงคลิปให้กับแฟนๆได้ติดตามกันอีกเมื่อไหร่ ก็คงต้องตามลุ้นกันต่อไปค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทางช่อง YouTube topdara และเพจ Facebook topdara กันด้วยนะคะอ่ะอ่ะอ่ะแต่ถ้าจะติดต่อโฆษณาต้องติดต่อเบอร์นี้เลยค่ะ กดยัง กดเลย